อ่ะ
ลูบหาเลย
ขั้นเห็ดคอยมันบ่ออกตัวเลขมาเบิ่งเลขซอยข่อยไปบัดนี้
อันได้ตัวไหนอันมาซื้อน้ำข่อย
อีแม่ แม่ลาอยากไปรูปเอาเปลก
มาลูกเบิ่งเร็วๆ
เอาถือ
เอารูปรูป
ว้ายอีแม่
ไม่หยัง
ปิง
ฮะ
ปิง
ปิ่งมันจะมีมันใส่เป้าไปทั่วที่ทั่วแดน
เอามันออกออกปิงมันเป็นสิบแปดจีแม่
บอกเมื่ออยากได้ตัวไหนก็ว่าตัวนั่นฮ่านี่ห่วย
เห็นไป
ใส่ละเทียนกูว่าท่านได้โอ้ยจะเป็นเอียงเปียกเบิดละล่ะ
อันคันได้แล้วว่าซื้อพี่เรื่องวัดส้นวัด
ใส่กรอบ
นี่ซื้อน้ำข่อยข่อยกะขาย
เอาเจ้าขายเลขทีละนี่
โอ้ เจ้ามือ
จ้า
แม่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 
รูปบางนี้
ไม่หยัง
ศูนย์ศูนย์แม่ศูนย์ศูนย์นี่นี่นี่
ใส่
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นี่
ศูนย์ศูนย์จะได้จะสิไปออกนะภาคก็
เขาจะไปซื้อใส่บาทนี่
นั่นเด็กเจ้ามือเลขนั่นน่ะ
ซื้อนี่
ตัวนี้สนาศูนย์ศูนย์
อันนั้นอัน
ฮะ
ศูนย์ศูนย์อัน
อัน
เอา
อัน
อันแล้ว
อันมาเบิงมาเบิงเอาตัวใหม่เร็วๆว่ากูจุดเทียนโอ้ยเทียนกับ
เบิ้งตัวไหมเบิ้งตัวไหม เบิ้งเอา
สองตัวหนึ่งกับอันเนาะเนาะ
บอกอีก
อันตัวยับมันออก
เออ
เลขสองตัวหนึ่งกับอัน
อันตีตัวใดล่ะ
โอ้ ศูนย์ศูนย์เนี่ยมันอัน
ศูนย์ศูนย์อันมึงเบิงเอาตัวใหม่เร็วกูจุดเทียนก่อน
เออ เออ เออจุดไว้ไว้แน่แม่
เบิ่งเอาเลข
โอ้ยจะเป็นมันล่มเนาะ
เบิ้งเอาตัวตัวเลขนะ
เบิ่งเอาตัวเลข
เบิงเอาตัวเลขเร็วๆเบิง
จ้าจ้าจ้า
รูปเอารูปเอา
เร็วๆเบิงเร็วๆเอียงอีก
เบิ่งไว้อีแม่ เจ้าจุดซื้อๆมันก็ขึ้นอีกแล้ว
ใส่ใจ
สี่เจ็ดสอง
ใส่ล่ะ
ที่เกียรสอง
สี่เจ็ดสองเจ้ามือเจ้ามือ
เอาเอาเอาเออบอกบอกเจ้ามือบอกเจ้ามือ
เสื้อ เสื้อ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 
นี่หยัง
สี่เจ็ดสองสี่เจ็ดสอง
อันเจ็ดสองวันคู่อัน
ฮะ
เทียนกู
เลขวันคู่อัน
อัน
อันไปเบิ่งเอาตัวไหม
เทียนกูคือมอด
เอา
คืออันหลายเทเลขเจ้า
รู้เถอะ
เอาอันไหนตัวอันรอดปล่อยถือว่าได้ได้กันปล่อยถือมันเสียเปรียบเขา
แม่เลขอันสามโตกับอันสองโตกับอัน
เอาอ่านเบิร์ดทุกตัวตี
เออบาทเอาแม่มันลอตเตอรี่แล้วมันที่หนึ่งเอาหกโตเลยแม่
เอาหกตัวเบิร์ดกูสิไปเว้ากับอีเจ้ามือเองไม่เปลี่ยนจะสิอ่านชุดโตแท้
อันอันเป็นเป็นน้ำหัวเจ้ามือเพิ่นบ่ใจ
ห่วย
อันใจเครื่องเดียวเพิ่นก็สิว่า
ได้ตัวใดก็อ่านตัวนั่นเอาเทียนกูมอดอีกล่ะเอาพระพุทธรูปจะได้มาคือใจอิ๋วเถอะ
บ่แม่นใส่เอวมันถึงเทียนเจ้าแล้วมันเลยอ่อน
ปางคุณนาย
อีแม่
เออ
อันนี้ปางคุณนายสิได้ย้อนอยู่นั่งกิน
เนี่ย
เออ
ปาดปางเดียวกันกับข่อยตะนี่
ตี
เออ
อันเดียวกันมันเฮ็ดอีก
มาเบิ่งเอาเลขเลยนะลูก
แม่เจ้ากระเบื้องแน่พระพุทธรูปขนขาขึ้นหลายแต่เบื้องก็ลกออก
ไม่หยัง จัวเพิ่นสิเฮ็ดได้อย่าไปเฮ็ดของเพิ่น
ส่วนสีวาดได้ที่มาดาม
เออ
บาดยากแท้
ถูเด้อ บัดนี้แห่งผู้ขาแม่นๆเด้อเบิ่งไปใส่ก็ให้มีตะลีกเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคักๆเอาเทียนคือหมอ
เออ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  เออ
เอาคือเออว่า
หากินซ้ำนี่น้องมุกเป็ดเลย
นะ
เอาเดี๋ยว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 ตรงตรง
ว่าแล้ว
ไม่ยัง
เดี๋ยวนางก้อนนางก้อนเพิ่นกำลังขอเลข
นั่งแม่มันจะได้เทียบมันหยอดใส่ตากูเนี่ย
เอาเพื่อเป็นพระพุทธ
เอา ตัวตรงสองแสนตรงสองแสน
ฟังแสนแม่มันจะอีปอบ
ว่า
อีโตดี
อีหยัง
มึงที่ภาคออกมาเห็นสิมึงเทียบหยอดใส่หูใส่ตากูจนแสบหูแสบตา
เอาแลกกับเงินสองแสนตรงเอาเข้าเอา
เนี่ย บัว
กูว่าแล้วกูสิถือต้มกูว่าแล้วมันเป็นตีนเคียง
นี่
ก็ย้อนสองโตกะอั้นสามโตกะอั้นเนาะ
ห้าเดียกปอดมึงเอ้ย
เรียนจะแม่มึงจะเรียนมันเนียนก็นี่ที่หลังเหมือนมันย่อยใส่ตากู
เอาตรงตรงอย่าไปเดี๋ยวพี่น้องกำลังหัวกลับขึ้นมาเล่นก่อน
เงือบเวียกปนันสิมันนั่งหัวขวนคน
อัน
เอาขึ้นเป็นสิ
มาเงียนของ
อัน
กูว่าแล้วมื้อนี้กูสิถือต้ม
เอาขึ้นเป็นสิ
กูมาจะได้เงี้ยวกูแท้เนาะ
ไปบูชาน้ำหลวงปู่ต่อเด้อ
ห้าขวบมึง
เอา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 คือพากันหนีไปบัด
ก็เห็นว่ากูเป็นมะเร็งอยู่ว่าสิตรวจเลือดก็ได้
ไปหนีเมื่อบ้าน
มาบาดกูออกก่อนมึง
มืดรุ่นกูบ่พาเมมันมานั่งเด้ออีขี่ช่วยได้ตัวไหนก็อันตัวนั้นอีภาคมึง
ย่ำกลับกับกูตัวละผ้ามึงกลับเหรอ
เอาบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องสุดๆ